เมื่อใครก็ตามที่เปิดดูวิดีโอนี้แล้วก็จะต้องตายภายในหนึ่งอาทิตย์ และจะมีใครบ้างไหมที่จะสามารถแก้คำสาปมรณะนี้ได้ และคลิปนี้เป็นสปอยหนังเรื่องคำสาปมรณะ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ PingWie Studio ด้วยนะครับ ณ ประเทศญี่ปุ่น เด็กผู้หญิงสองคนกำลังนั่งดูรายการทีวีอยู่ที่บ้าน มาซามิได้เล่าเรื่องคำสาปที่เธอได้ยินมาให้กับโทโมโกะฟัง ว่ามีเด็กผู้ชายกลุ่มหนึ่ง เดินทางไปเที่ยวที่เกาะอิสุ และเมื่ออยู่ในห้องพัก พวกเขาก็อยากจะออกไปเดินเล่นข้างนอก แต่ก็ไม่อยากพลาดรายการทีวีช่องโปรด พวกเขาเลยอัดวิดีโอรายการนั้นเอาไว้ เมื่อกลับไปถึงบ้าน พอเปิดวิดีโอขึ้นมา ก็พบว่ามันไม่ได้เป็นรายการที่เขาอัดเอาไว้ แต่กลับมีผู้หญิงอยู่บนจอและพูดว่า แกจะตายภายในหนึ่งอาทิตย์ เขาเลยกดหยุดเล่นวิดีโอ แต่ก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นและพูดว่า แกดูมันแล้ว และหนึ่งอาทิตย์ต่อมา เด็กคนนั้นก็ตาย โทโมโกะฟังเพื่อนเธอเล่าแล้วก็รู้สึกกลัวขึ้นมา แต่มาซามินั้นกลับหัวเราะ โทโมโกะเลยถามเธอไปว่า ใครเป็นคนเล่าเรื่องนี้ มาซามิตอบว่า ใครๆเขาก็พูดกัน เธอเลยถามโทโมโกะไปว่ามีอะไรหรือเปล่า โทโมโกะบอกว่า เธอได้ดูวิดีโอนั้นในอีกหนึ่งวันถัดมา เพราะเธอไปเที่ยวกับแฟนหนุ่มและเพื่อนอีกสองคน แฟนของเธอเป็นคนเจอวิดีโอ และในคืนนั้น พวกเธอทุกคนก็ได้ดูวิดีโอนั้น พอดูจนจบ เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น แต่ก็ไม่มีคนพูดอะไรเลย และวันนี้ก็ครบหนึ่งอาทิตย์พอดี มาซามิจึงเริ่มกลัวขึ้นมา เลยถามโทโมโกะไปว่า นี่เธออำฉันเล่นหรือเปล่า โทโมโกะก็หัวเราะออกมา และตอบว่าฉันอำเธอเล่น มาซามิก็เลยรู้สึกโล่งอก เลยแซวโทโมโกะเรื่องที่ไปเที่ยวกับแฟนและทำอะไรกันบ้าง จากนั้นก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ทั้งคู่ตกใจอย่างมาก มาซามิจึงถามโทโมโกะไปว่า นี่มันคือเรื่องจริงใช่ไหม โทโมโกะก็พยักหน้า มาซามิจึงวิ่งลงไปข้างล่าง โทโมโกะก็วิ่งตามเธอไป ทั้งคู่ไปหยุดอยู่ที่หน้าโทรศัพท์ มาซามิเลยตัดสินใจรับสาย แต่เธอก็หัวเราะออกมา เพราะปลายสายนั้นเป็นแม่ของโทโมโกะ มาซามิจึงส่งโทรศัพท์ให้โทโมโกะคุยกับแม่ หลังจากวางสาย ทั้งคู่ก็พากันหัวเราะ จากนั้นมาซามิก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำ โทโมโกะเดินมาเปิดตู้เย็นเพื่อจะกินน้ำ แต่แล้วเสียงทีวีก็ดังขึ้น เธอแปลกใจเล็กน้อย และเดินไปปิดทีวี ในขณะที่เธอกำลังจะเทน้ำใส่แก้ว ก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมาจากด้านหลัง เธอค่อยๆหันกลับไปมอง และเธอก็ถึงกับช็อกสุดขีดเมื่อได้เห็นมัน และภาพก็ตัดมา เรโกะ เธอทำงานเป็นนักข่าว และเธอก็กำลังสัมภาษณ์นักเรียนหญิงสามคน เกี่ยวกับเรื่องวิดีโอมรณะ นักเรียนหญิงต่างก็เล่าให้ฟังว่า ได้ยินมาว่าจะมีหญิงสาวหน้าตาน่ากลัวออกมาจากวิดีโอ และพูดว่าแกจะตายภายในหนึ่งอาทิตย์ และก็จะมีโทรศัพท์ดังขึ้น หลังจากนั้นคนที่ได้ดูก็จะตาย แต่ว่าคนที่ตายนั้นไม่มีคนที่พวกเธอรู้จัก เพียงแต่ได้ยินคนอื่นเล่ามาเท่านั้น และภาพก็ตัดมา เรโกะกำลังคุยกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับวิดีโอปริศนา เธอได้หยิบหนังสือพิมพ์มาอ่าน และพบเบาะแสบางอย่าง มีคู่รักคู่หนึ่งได้เสียชีวิตในรถยนต์อย่างน่าสงสัย เธอจึงบอกให้เพื่อนช่วยหาที่อยู่ของคนที่เสียชีวิตให้ที และเรโกะก็กลับมาที่บ้าน เพื่อมารับลูกชายของเธอที่ชื่อโยอิจิ ขณะที่กำลังแต่งตัวเพื่อที่จะไปงานศพของโทโมโกะ ซึ่งโทโมโกะนั้นเป็นญาติของเธอ ลูกชายของเธอเข้ามาถามเธอว่าโทโมโกะตายยังไง เธอจึงตอบไปว่าคงเป็นเพราะเชื้อโรค และบอกลูกชายว่าถ้าไปถึงงานศพแล้ว อย่าพูดเรื่องนี้นะ เดี๋ยวคุณป้าจะเสียใจ เมื่อเรโกะกับลูกชายมาถึงที่งานศพ เธอจึงเข้าไปพูดคุยกับพ่อ ถึงเรื่องสภาพจิตใจของพี่สาวที่สูญเสียลูกไป คุณตาจึงพาโยอิจิให้มานั่งอยู่กับเขา โยอิจิหันหน้าไปมองรูปของโทโมโกะ และเขาก็ทำท่าบางอย่าง เหมือนกับว่าเขากำลังเห็นอะไรอยู่ เรโกะได้มาคุยกับญาติของเธอ และญาติก็ได้ถามเธอว่า คนอื่นๆรู้ไหมว่าโทโมโกะนั้นตายยังไง เรโกะตอบว่ายังไม่มีหลักฐานว่ามีการทำร้ายร่างกาย แต่ญาติก็ได้บอกว่ามันแปลกๆนะ คนปกติเขาไม่ตายกันแบบนี้ และก็ไม่มีการเปิดโลงให้ดูด้วย ภาพตัดมาที่โยอิจิ เขาเดินมาที่บันได และเห็นใครบางคนวิ่งขึ้นไปข้างบน เขาจึงเดินตามขึ้นไป และเข้าไปที่ห้องของโทโมโกะ เรโกะเดินเข้ามาเรียกลูกชาย และบอกเขาว่าอย่าเข้ามาเล่นที่ห้องนี้ และบอกให้เขานั้นลงไปข้างล่าง จากนั้นมีโทรศัพท์โทรเข้ามา เพื่อนของเรโกะโทรมาบอกว่าได้เบาะแสการตายของคู่รักที่เสียชีวิตในรถแล้ว เขาอยู่โรงเรียนเดียวกันกับโทโมโกะ เรโกะออกมาหน้าบ้านและกำลังจะกลับ แต่เธอได้ยินกลุ่มเพื่อนของโทโมโกะพูดถึงคนที่โรงเรียนที่ตายแบบเดียวกันกับหลานสาวของเธอ เธอจึงเข้าไปถามและได้คำตอบว่านักเรียนคนที่ตายได้ดูวิดีโอม้วนนั้น และพวกเขาก็ตายในวันเดียวกัน และโทโมโกะก็คงได้ดูวิดีโอม้วนนั้นด้วยเช่นกัน แต่พวกเธอไม่รู้ว่าพวกเขาไปดูมาจากที่ไหน ภาพตัดมาเรโกะกับเพื่อนกำลังดูเทปการตายของคู่รักที่เสียชีวิตในรถ และเธอก็ได้เห็นสภาพศพของคนตายที่มีสีหน้าเหมือนกับว่ากำลังหวาดกลัวอะไรบางอย่าง เพื่อนของเรโกะได้บอกว่าตำรวจไม่พบสาเหตุการตาย เพราะอยู่ดีๆ หัวใจก็หยุดเต้น ซึ่งฟังดูไม่มีเหตุผลเอาซะเลย เรโกะก็ได้มาหาพี่สาวของเธอที่บ้าน ซึ่งตอนนี้พี่สาวของเธอก็กำลังเสียใจกับการตายของโทโมโกะ เรโกะเดินขึ้นไปที่ห้องนอนของโทโมโกะเพื่อจะหาเบาะแสของการเสียชีวิต เธอได้เห็นกระดาษแผ่นหนึ่งที่ถูกลมพัดและกำลังขยับอยู่ เมื่อเธอหยิบขึ้นมา ก็พบว่ามันคือใบเสร็จค่าล้างรูป พี่สาวของเธอได้เดินตามขึ้นมา และบอกว่าตรงนี้แหละที่เธอพบศพของโทโมโกะ เรโกะได้ไปที่ร้านล้างรูป และก็ได้เอารูปของโทโมโกะและเพื่อนที่ไปเที่ยวนั้นมาดู เธอก็ได้พบเบาะแสว่าพวกเขานั้นได้ไปเที่ยวกันที่เกาะอิสุ และเมื่อเปิดดูไปเรื่อยๆ เธอก็ต้องตกใจ เพราะมีรูปถ่ายอยู่ใบหนึ่ง หน้าของพวกเขานั้นเบลอและบิดเบี้ยวกันไปหมดทุกคน เรโกะจึงตัดสินใจเดินทางไปที่เกาะอิสุ เธอไปยังห้องที่โทโมโกะกับเพื่อนนั้นไปพัก เมื่อเดินเข้ามา เธอตรงไปที่ชั้นวางทีวี เพื่อหาวิดีโอม้วนนั้น แต่เธอก็ไม่พบอะไร เรโกะจึงไปถามกับลุงเจ้าของที่พัก เธอยื่นรูปของโทโมโกะและเพื่อนให้เขาดู และถามว่าวันที่ทั้งสี่คนมาพักที่นี่ วันนั้นมีอะไรผิดปกติบ้างไหม ขณะที่ลุงเจ้าของที่พักกำลังหาประวัติของการเข้าจองอยู่นั้น เรโกะได้มองไปที่ชั้นวางวิดีโอ และเธอสังเกตเห็นมีวิดีโออยู่ม้วนหนึ่งที่ไม่มีชื่อเรื่องติดอยู่ เธอจึงถามลุงว่าได้เทปม้วนนั้นมาจากไหน เขาตอบว่ามีคนลืมทิ้งเอาไว้ เรโกะเลยรีบกลับมาที่ห้องพัก และเธอก็ได้เปิดวิดีโอม้วนนั้นดู เมื่อวิดีโอเริ่มเล่น ก็มีภาพของหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังหวีผมอยู่ที่หน้ากระจก ภาพของตัวอักษรที่สลับไปมาอย่างไม่รู้ความหมาย ภาพของคนที่ยืนชี้อะไรบางอย่าง ภาพของดวงตาที่มีตัวอักษรสะท้อนอยู่ และสุดท้ายคือภาพของบ่อน้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งไม่รู้ว่าคือที่ไหน จากนั้นวิดีโอก็จบลง เรโกะมองไปที่ทีวี ในเงาสะท้อน เธอเห็นหญิงสาวชุดขาวคนหนึ่งยืนอยู่ด้านหลังของเธอ เธอจึงตกใจและหันกลับมาดู แต่ก็ไม่พบกับอะไร เธอเริ่มกลัวและคิดที่จะกลับ แต่จู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เธอจึงเดินไปที่โทรศัพท์และรับสาย และก็มีเสียงหวีดร้องของอะไรบางอย่างดังขึ้นมา เธอกลัวจึงรีบวางสายและเหลือบมองไปที่นาฬิกา ตอนนั้นเป็นเวลาหนึ่งทุ่มเจ็ดนาที ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าเรื่องทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องจริง และตัวเธอเองมีเวลาเหลืออีกแค่หนึ่งอาทิตย์เท่านั้น เธอจึงเก็บวิดีโอนั้นและรีบกลับไปที่บ้าน และภาพก็ตัดมา ริวจิ อดีตสามีของเรโกะได้มาหาเธอที่บ้าน เพราะเธอได้บอกเขาถึงเรื่องวิดีโอต้องคำสาปนั้น ทั้งคู่พูดคุยกัน แต่ริวจิเหมือนจะไม่เชื่อว่าเรื่องนี้นั้นเป็นเรื่องจริง เรโกะจึงส่งกล้องให้ริวจิ และบอกให้เขาลองถ่ายรูปเธอ ริวจิก็เลยถ่าย เมื่อเขามองดูรูป ริวจิมีสีหน้าตกใจ และได้ส่งรูปให้เรโกะดู เมื่อเธอดูรูปก็เห็นใบหน้าของตัวเองที่บิดเบี้ยวไปหมด ริวจิจึงไปเปิดวิดีโอม้วนนั้นเพื่อดู และเขาก็เห็นภาพต่างๆ แบบเดียวกับที่เรโกะได้เห็น เมื่อดูจบ ริวจิก็มายืนรอที่โทรศัพท์ แต่ก็ไม่มีใครโทรเข้ามาเลย เขาบอกให้เรโกะช่วยก๊อปปี้วิดีโอให้เขาทีเพื่อจะเอากลับไปดูที่บ้านและเขาก็ได้บอกเรโกะว่าอย่าไปเชื่อเลยว่าเธอจะตายวิดีโอนี้คงมีคนทำขึ้นมาและภาพก็ตัดมาริวจิกำลังนั่งคิดงานอยู่ที่สวนสาธารณะจู่ๆเขาก็รู้สึกเหมือนว่ากำลังมีใครเดินเข้ามาใกล้เขาริวจิเห็นเท้าคู่หนึ่งเดินมาหยุดอยู่ที่หน้าเขาและเขาก็รู้สึกกดดันจนไม่กล้าเงยหน้าขึ้นไปมองจากนั้นเท้าคู่นั้นก็หายไปตอนนี้ริวจิเริ่มเชื่อแล้วว่าเรื่องคำสาปของวิดีโอนั้นอาจจะเป็นเรื่องจริงภาพตัดมาเรโกะมาหาริวจิที่บ้านและนำวิดีโอที่ก๊อปปี้แล้วมาให้กับเขาริวจิจึงเปิดวิดีโอขึ้นเพื่อจะหาคำตอบของเรื่องราวภาพของหญิงสาวที่กำลังหวีผมก็ปรากฏขึ้นมาตัดสลับกับภาพของเด็กสาวผมยาวคนหนึ่งใส่ชุดสีขาวที่ยืนอยู่เฉยๆและข้อความตัวอักษรที่วิ่งไปมาริวจิอ่านข้อความนั้นซึ่งจับใจความได้ว่าเป็นคำว่าภูเขาไฟระเบิดแต่พวกเขาก็ไม่รู้ว่าภูเขาไฟระเบิดนั้นหมายถึงอะไรและมีเสียงพูดซึ่งฟังดูเหมือนเป็นภาษาท้องถิ่นที่ฟังดูแล้วก็ไม่ค่อยจะเข้าใจ ภาพตัดมาเรโกะกำลังนั่งดูรายการที่เธอไปสัมภาษณ์นักเรียนหญิงเกี่ยวกับเรื่องวิดีโอจากนั้นริวจิก็โทรเข้ามาและบอกว่าเขาได้เบาะแสแล้วภาษาท้องถิ่นนั้นพูดเกี่ยวกับทะเลและวิญญาณชั่วร้ายอยู่ที่เกาะโอชิมะและภูเขาไฟนั้นก็คือภูเขาไฟมิฮารายามะริวจิกับเรโกะได้ไปยังห้องสมุดเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่นั้นและก็ได้พบกับข่าวการระเบิดของภูเขาไฟมิฮารายามะเมื่อนานมาแล้วและพบว่ามีหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่งสามารถทำนายการระเบิดได้วันต่อมาเรโกะพาโยอิจิลูกชายมาหาพ่อของเธอและในคืนนั้นหลังจากที่เธอพาลูกเข้านอนแล้วริวจิก็ได้โทรศัพท์มาหาและบอกว่าผู้หญิงที่ทำนายเรื่องการระเบิดน่าจะเป็นคนที่อยู่ในวิดีโอม้วนนั้นเธอชื่อว่าชิซุโกะเธอโดดลงไปในภูเขาไฟเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนและริวจิจะไปที่เกาะโอชิมะเพราะเรโกะนั้นมีเวลาเหลืออีกแค่สามวันส่วนตัวเขามีเวลาเหลืออีกสี่วันเมื่อทั้งคู่คุยกันเสร็จเรโกะก็เข้านอนและเธอก็ได้ยินเสียงลูกของเธอกับเสียงเด็กผู้หญิงกำลังเล่นกันอยู่เธอลุกขึ้นมาดูแต่ก็ไม่เห็นตัวลูกชายแต่เห็นภาพคนกำลังชี้อะไรบางอย่างเธอจึงรีบเปิดประตูไปอีกห้องหนึ่งก็ได้เห็นลูกชายกำลังนั่งดูวิดีโอม้วนนั้นอยู่เธอตกใจอย่างมากรีบเข้าไปปิดวิดีโอและต่อว่าลูกชายว่ากล้าดียังไงถึงเอาวิดีโอนั้นมาเปิดดูแต่ลูกชายก็ตอบว่าโทโมโกะบอกให้เขาดู เรโกะก็ถึงกับพูดไม่ออก วันต่อมาริวจิกับเรโกะกำลังเดินทางไปที่เกาะอิสุ เมื่อทั้งคู่เดินทางมาถึงก็นั่งรถต่อเพื่อจะไปที่พักแห่งหนึ่ง ซึ่งญาติของชิซุโกะนั้นเป็นเจ้าของที่นี่ ริวจิบอกเธอว่าได้ยินมาว่าชิซุโกะนั้นสติไม่ค่อยดี และมีข่าวว่าเธอถูกวิญญาณร้ายเข้าสิง และหลังจากที่เธอทำนายการระเบิดของภูเขาไฟ เธอก็มีชื่อเสียงไปทั่วทั้งเกาะ หลังจากนั้นก็มีอาจารย์คนหนึ่งชื่ออิคุมะเขาพาชิซุโกะไปที่โตเกียว และเริ่มทดลองกับเธอ เขาพยายามจะพิสูจน์เรื่องของโทรจิต และในการทดลองนั้นก็มีคนตายด้วย ต่อมาอาจารย์อิคุมะก็ได้ถูกไล่ออก และก็ได้หายตัวไป เรื่องนี้ก็ผ่านมา สี่สิบ ปีแล้ว และริวจิยังได้ข้อมูลมาอีกว่า ชิซุโกะนั้นเธอมีลูกสาวคนหนึ่ง เรโกะจึงนึกถึงภาพของเด็กสาวชุดขาวนั้นขึ้นมา เมื่อมาถึงที่พัก คนดูแลจึงพาทั้งคู่เดินขึ้นไปที่ห้องพัก แต่ริวจิก็มีลางสังหรณ์กับห้องพักห้องหนึ่ง เมื่อเขาเปิดประตูเข้าไป ริวจิกับเรโกะก็พบกับกระจกบานหนึ่ง ซึ่งเหมือนกับที่ทั้งคู่ได้เห็นในวิดีโอ และก็มีชายแก่คนหนึ่งยืนมองพวกเขาด้วยความไม่พอใจ เรโกะจึงเข้าไปขอร้อง ให้เขาเล่าเรื่องราวของชิซุโกะให้เธอฟัง ชายแก่ตอบเธอไปว่าเขาไม่มีอะไรจะพูด เรโกะบอกต่อไปว่า แต่เธอคือลูกสาวของคุณนะ ชายแก่หันกลับมาตอบเรโกะสั้นๆว่า เธอไม่ใช่ลูกสาวของฉัน ในคืนนั้น ขณะที่ริวจิกับเรโกะกำลังอยู่ในห้องพัก คนดูแลก็ได้มาบอกพวกเขาว่ายังอยากรู้เรื่องของชิซุโกะอยู่ไหม และเธอก็ได้นำรูปถ่ายใบหนึ่งมอบให้กับริวจิ ซึ่งรูปนั้นเป็นรูปของชิซุโกะที่ถ่ายกับอาจารย์อิคุมะ วันต่อมาริวจิไปที่ชายหาดและเข้าไปพูดคุยกับชายแก่คนนั้น ชายแก่บอกให้พวกเขากลับไปได้แล้ว คืนนี้จะมีพายุใหญ่เข้ามา ริวจิจึงถามว่าชิซุโกะเป็นคนยังไง ชายแก่ตอบว่าเธอเป็นคนแปลก เธอนั่งตรงนี้ได้ทั้งวันทั้งคืน เธอชอบนั่งมองดูทะเลทุกวัน ริวจิเลยถามชายแก่ไปตรงๆว่า คุณเป็นคนปล่อยข่าวชิซุโกะใช่หรือเปล่า คุณเป็นคนเรียกอาจารย์อิคุมะให้มาที่นี่ เพราะคุณเห็นว่าชิซุโกะน่าจะทำเงินมหาศาลให้กับคุณได้ และคุณก็ได้เงินจากหนังสือพิมพ์นั้นมากอยู่เหมือนกัน แต่ชายแก่นั้นไม่ตอบและพยายามวิ่งหนี แต่เขาก็ล้มลง ริวจิจึงเข้าไปช่วยพยุงเขา และก็มีภาพผุดขึ้นมาในหัวของริวจิ เขาเห็นเหตุการณ์ทดสอบพลังจิตในวันนั้น และชายแก่คนนี้ก็อยู่กับชิซุโกะด้วย เรโกะจึงวิ่งเข้ามา และเธอก็เห็นภาพในวันนั้นด้วยเช่นกัน การทดสอบในวันนั้น ชิซุโกะสามารถทำนายได้ว่าในโหลนั้นมีคำว่าอะไรเขียนอยู่ในกระดาษ และไม่ว่าจะทดสอบกี่ครั้ง เธอก็ตอบได้ถูกทุกครั้ง จนทุกคนนั้นแปลกใจ และก็มีนักข่าวคนหนึ่งลุกขึ้นมาพูดว่านี่มันคือการหลอกลวงมันเป็นแค่มายากลหลอกเด็กคนดูทุกคนจึงลุกตามกันขึ้นมาและชี้หน้าด่าชิซุโกะว่าเป็นคนหลอกลวงแต่จู่ๆนักข่าวคนนั้นก็ล้มลงเสียชีวิตทุกคนจึงตะโกนว่าเธอนั้นเป็นปีศาจแต่ชิซุโกะก็พูดว่าซาดาโกะเธอเป็นคนทำใช่ไหมและก็มีเด็กหญิงผมยาวชุดขาวคนหนึ่งเธอก็คือซาดาโกะเธอวิ่งตรงไปที่เรโกะและจับมือของเธอเรโกะหมดสติและล้มลงริวจิมองไปที่แขนของเธอก็พบว่ามีรอยช้ำปรากฏอยู่ภาพตัดมาเรโกะกับริวจิช่วยกันลำดับเหตุการณ์ทั้งหมดและก็ได้ข้อสรุปว่าหลังจากที่ชิซุโกะฆ่าตัวตายแล้วอาจารย์อิคุมะก็พาตัวซาดาโกะไปด้วยแต่ว่าตอนนี้อาจารย์อิคุมะน่าจะตายไปแล้วแต่ว่าซาดาโกะน่าจะอายุประมาณสี่สิบปีและเธอสามารถฆ่าคนได้เพียงแค่คิดว่าจะให้ใครตายและวิดีโอนั้นก็คงเป็นคำสาปของซาดาโกะริวจิจึงรีบออกจากที่พักเพื่อจะไปหาเรือข้ามฟากกลับแต่จู่ๆเรโกะก็ฉุกคิดอะไรขึ้นมาได้เธอจึงรีบตามริวจิไปที่ท่าเรือฝ่ายริวจิที่กำลังหาเรือข้ามฟากแต่ก็ไม่มีลำไหนกล้าฝ่าพายุไปได้เลยเรโกะจึงวิ่งเข้าไปบอกริวจิว่าโทรศัพท์มันไม่ได้ดังที่บ้านฉันแต่ที่เดียวที่มันจะดังก็คือในห้องพักนั่นที่เกาะอิสุและชายแก่ก็โผล่มาและบอกทั้งคู่ว่าเขาจะเป็นคนเอาเรือออกและจะไปส่งให้เองและทั้งสามคนก็แล่นเรือฝ่าพายุไปด้วยกันเช้าวันรุ่งขึ้นริวจิกับเรโกะก็มาถึงฝั่งและเรโกะก็เหลือเวลาอีกแค่วันเดียวริวจิก็ได้เตรียมอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ในวันนี้และทั้งคู่ก็รีบขับรถไปยังห้องพักที่เกาะอิสุเมื่อมาถึงริวจิก็ได้พังรั้วไม้ใต้ถุนบ้านและทั้งคู่ก็เข้าไปด้านในพวกเขาสาดไฟฉายและก็เจอกับบ่อน้ำและบ่อนี้ก็น่าจะเป็นบ่อเดียวกับที่เห็นในวิดีโอทั้งคู่เอามือจับไปที่บ่อน้ำและก็มีภาพผุดขึ้นมาในหัวโดยมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดสีขาวกำลังมองลงไปในบ่อและก็มีชายคนหนึ่งเอาไม้ตีที่หัวของเธอและผลักเธอตกลงไปข้างล่างเขาคนนี้ก็คืออาจารย์อิคุมาริวจิจึงหย่อนเชือกและปีนลงไปในบ่อจากนั้นเขาก็บอกให้เรโกะส่งถังให้กับเขาและทั้งคู่ก็ค่อยๆเอาถังตักน้ำและส่งขึ้นไปด้านบนเพื่อที่จะวิทน้ำออกทั้งคู่วิทน้ำกันอยู่นานจนเวลาผ่านไปและใกล้จะหนึ่งทุ่มแล้วเรโกะเริ่มดึงถังน้ำขึ้นมาไม่ไหวเธอเริ่มหมดแรงริวจิจึงปีนขึ้นมาและบอกให้เธอลงไปข้างล่างส่วนเขาจะเป็นคนดึงถังน้ำแทนเรโกะจึงลงไปในบ่อพอเธอลงมาเธอมองไปรอบๆและพบกับเส้นผมของคนแต่จู่ๆก็มีมือมาจับที่แขนของเธอและร่างของซาดาโกะก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากน้ำเรโกะตอนนี้เธอไม่รู้สึกกลัวแล้วแต่กลับรู้สึกว่าเธอนั้นหาคำตอบและแก้คำสาปได้แล้วเธอจึงกอดศพของซาดาโกะ ริวจิได้ตะโกนลงมาบอกเธอว่าตอนนี้เกินทุ่มสิบแล้วพวกเราไม่ตายแล้วนะพวกเรารอดแล้วและตำรวจก็มายังที่เกิดเหตุและเข้าควบคุมพื้นที่ริวจิก็ได้พาเรโกะกลับริวจิขับรถมาส่งเรโกะที่บ้านและทั้งคู่ก็ร่ำลากันวันต่อมาริวจิกำลังนั่งทำงานอยู่ที่บ้านและเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างมาจากด้านหลังเมื่อหันกลับไปดูก็เห็นทีวีกำลังเล่นภาพของวิดีโอม้วนนั้นอยู่ริวจิค่อยๆเข้าไปดูใกล้ๆแต่เขาก็ต้องตกใจเป็นอย่างมากเมื่อเห็นร่างของซาดาโกะที่กำลังปีนขึ้นมาจากบ่อน้ำและค่อยๆคลานออกมาจากทีวีริวจิช็อกสุดขีดเขาอยากจะวิ่งหนีแต่ก็เหมือนว่าจะขยับตัวไม่ได้ริวจิจึงล้มลงร่างของผีเด็กนั้นก็ยืนจ้องเขาและมันก็ได้เปิดดวงตาของมันออกเมื่อริวจิเห็นอย่างนั้นก็ถึงกับกรีดร้องและก็เสียชีวิตในทันทีภาพตัดมาเรโกะได้รับโทรศัพท์แจ้งเรื่องการตายของริวจิเธอจึงรีบไปที่บ้านของริวจิตอนนี้ศพของเขาอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วเรโกะพยายามคิดว่าทำไมเธอถึงรอดแต่ริวจิต้องตายถ้ายังแก้คำสาปไม่ได้ลูกชายของเธอก็จะต้องตายด้วยอีกคนเธอจึงนำวิดีโอม้วนที่เธอให้กับริวจิออกมาจากเครื่องเล่นและนำมันกลับไปที่บ้านเมื่อเธอกลับมาที่บ้านเธอก็ร้องไห้เสียใจและพยายามคิดว่ามีอะไรที่เธอทำแต่ริวจิไม่ได้ทำแต่เมื่อเธอมองไปที่ทีวีก็เห็นเงาสะท้อนของชายคนหนึ่งกำลังชี้นิ้วไปที่กระเป๋าของเธอเมื่อเธอหันกลับมาก็ไม่พบใครเธอจึงมองไปที่กระเป๋าหยิบวิดีโอออกมาและนำวิดีโอทั้งสองม้วนมาเปรียบเทียบกันและเธอก็คิดออก เพราะเธอก๊อปปี้วิดีโอและส่งต่อให้ริวจิจึงทำให้เธอนั้นรอดแต่ริวจินั้นไม่ได้ส่งต่อให้กับใครเขาจึงตายตอนนี้เรโกะเธอรู้วิธีแก้คำสาปแล้วเธอขับรถไปพร้อมกับวิดีโอและเครื่องเล่นและเธอก็มีแผนการที่จะส่งต่อวิดีโอนี้ให้กับคนอื่นๆต่อไปเพื่อที่จะช่วยชีวิตโยอิจิลูกชายของเธอและหนังก็จบลง ฝากเพื่อนๆกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ PingWie Studio ด้วยนะครับ